สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม เราก็จะมาติดตามดู มังคุดนะครับมังคุด2ต้นนะครับที่ คนเกษตรมือใหม่ได้นำมาปลูกไว้ที่สวนนี้นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาตามดูกัน ก็ เป็นการปลูกทดลองดูนะครับที่สวนอีก2ต้นนะครับมังคุด ที่ขอนแก่นเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ จะเป็นมังคุดฝ้ายนะครับ ก็อายุน่าจะมาประมาณ 14 เดือนนะครับเพื่อนๆ14 เดือนนะครับ วันนี้นะครับก็ได้ทำการ พรวนดินให้นะครับ ก็มีการถอนหญ้านะครับ นี่นะครับหญ้าถอนไปแล้วนะครับ แต่ก่อนนะครับที่ยังไม่เกี่ยวข้าวก็อาศัยหญ้านะครับอาศัยหญ้าเป็น รักษาความชุ่มชื้นให้เขานะครับ มาวันนี้นะครับก็ได้มีฟางข้าวนะครับเพื่อนๆนี่เตรียมมาแล้วนะครับ ฟางข้าวก็ หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็ได้ฟางข้าวมานะครับ แล้วก็เป็นการถอนหญ้าออก เพราะว่า รากหญ้าเนี่ยเขาอาจจะแน่นไปนะครับก็ได้ทำการถอนออกนะครับเพื่อนๆนี้นะ ถอนออกเรียบร้อยแล้วก็พรวนดินนะครับ ก็พรวนดินให้นะครับ ใช้เสียมเนี่ย พรวนนะครับ การพรวนดินก็ ไม่ได้พรวนลงลึกนะครับก็ ให้พอประมาณนะครับเดี๋ยวกลัว ลงไปโดนรากเขานะครับ ก็ให้ดินมันมีความร่วนอยู่ด้านหน้านะครับ ดินจะได้ไม่แข็งนะครับเพื่อนๆที่สวนจะทำแบบนี้นะครับ ก็ มันจะไม่เหมือนทุเรียนนะครับ ส่วนในบริเวณรอบๆโคนต้นก็จะพรวนไม่ลึกนะครับพรวนลงนิดเดียวนะครับก็ประมาณ 2-3 เซนประมาณ3 เซนนะครับ แต่ข้างรอบนอกนี่ก็จะพรวนลงประมาณ5 เซนครับเนี่ย ผมพรวนนะครับพรวนดินลงไปนะครับ ก็จะทำแบบนี้อยู่ประจำนะครับ ตอนเขายังเล็กนะก็พรวนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับที่ผมทำเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ มีการแตกยอดนะครับเนี่ยยอดออกมานะครับ ยอดออกมา ทุกยอดนะครับเพื่อนๆใบ ก็สมบูรณ์ดีนะครับ นี่นะครับใบโตนะครับเพื่อนๆนี่นะ ใบโตนะครับ แข็งแรงนะครับ นี่ครับท้องใบหลังใบหน้าใบก็ ดูดีอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นะครับเพื่อนๆนี่นะ นะครับ วันนี้ก็จะนำฟางข้าวนะครับ หลังจากพรวนดินให้นะครับ ก็จะนำฟางข้าวเนี่ยมาคลุมหน้าดินให้เป็นการรักษาความชุ่มชื้นให้กับ ต้นเขานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับเพื่อนๆมี2ต้นนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับเพื่อนๆต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม คลุมฟางก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวพักกล้องก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับ คลุมฟางข้าวให้แล้วนะครับ ก็ มังคุดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ การให้น้ำนะครับ การให้น้ำชุ่มๆเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ไม่เหมือนทุเรียนนะครับเพื่อนๆที่ผมปลูกเนี่ยนะครับ ก็จะไม่เหมือนทุเรียนนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ ดินชุ่มก็ไม่เป็นไรนะครับมังคุดเขาชอบน้ำอยู่แล้ว ก็การบำรุงรักษาก็ ใช้ปุ๋ยตัวเดียวกันหมดนะครับ กับทุเรียนนะครับ ทำทุเรียนแล้วก็มาทำมังคุดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ มังคุดฝ้ายนะครับ ใช้ยาใช้อะไรตัวเดียวกันหมดนะครับ ก็เป็นอินทรีย์นะครับ ให้เป็นอินทรีย์นะครับ กำลังโตนะครับกำลังสวยนะครับ ต้นโตนะครับต้นนั้นก็เรียบร้อยนะครับเนี่ย ทำเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เสร็จเหมือนกันนะครับเพื่อนๆต้นนี้ก็สวยนะครับต้นนั้น นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ เป็นการพรวนดินนะครับ ซึ่งเป็นมังคุดที่นำมาปลูกทดลองดูนะครับ ว่า จะได้ผลเป็นประการใดนะครับ ที่ขอนแก่นเนี่ยลองปลูกดูนะครับ ที่สวนเนี่ย มันจะเป็นหมากเป็นผลไหมนะครับ ดูโครงสร้างดูอะไรดูการเจริญเติบโตก็ โตดีนะครับเพื่อนๆ ถือว่าโตไวอยู่นะครับ14 เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับการมาติดตามดูมังคุดต้นนี้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมาน่าจะประมาณเดือนแล้วนะครับ น่าจะเดือนแล้วที่ไม่ได้อัปเดตนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ คนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ